สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban เนาะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับปลาเค็มพี่น้อง ปลาเค็มปลาสร้อยไข่เต็มท้องพี่น้อง แม่เพิ่นส่งตรงมาจากประเทศลาวเนาะ กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บเด้ บ่ได้กินหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ เนี่ย ไข่ จ้ำ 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 ฮวบด้วยบักพริกเนาะ แซ่บ แกล้มด้วยบักแตง ปลาเค็ม ปลาเค็มไข่ปลาสร้อยเนาะ เห็นเขาขาย คึดอยาก แม่เพิ่นก็เลยส่งมาให้เนาะ ทางไปรษณีย์ แกล้มด้วยผักบั่วเนาะ แซ่บๆ จับ ความฮักของพ่อของแม่พี่น้องเอ้ย แบบลูกอยู่ไกลปานใดกะยังฮักยังห่วงอะ กินผู้เดียวพี่น้อง ผัวบ่อยู่ ผัวไปเฮ็ดงานเนาะ ต้องกัดด้วยบักพริกนำเนาะ มันจั่งสิเข้ากัน พริกดิบ เครื่องปรุงก็บ่ได้มี ข้าวคั่วแล้วก็ขิงเนาะ แซ่บๆ อาหารแบบลาวๆ ฮะ ปลาเค็มปลาสร้อยเขาหาไว้ตั้งแต่เดือน 6 พู้นเนาะ ปรุง ซ้ำได้กิน 3 เดือน 4 เดือน ไข่นี่มันๆ พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเข้ากันปานหยัง จ้ำปลาเค็มปาบปาบ เขาบอกว่ากินหอยเขายัง กินหนังเขาเบิดเนาะ แต่กินปลาแดกนี่เขาเบิดแล้วพี่น้อง จ้ำตอนมันเนาะ เข้าติดมือ กินไข่มัน บักพริกกับไข่ปลาเนาะ เข้าติดมือพี่น้อง แล้วผักบัว ฮวบด้วยมะเขือ แซ่บ อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ยามเดือน 6 อะ ปลาสร้อยขึ้นอะ ตามชายหาดเนาะ อยู่ฝั่งลาวเฮา ไปใส่มอง โอ้ เผ็ด ข้าวฟุ้ง กินบักพริกไปสองหน่วย ข้าวติดมือ ถ้าเฮาสิมาจีกตอนเนาะ จีกตอนปลาเค็ม เห็นบ่พี่น้อง เนื้อแดงๆ แซ่บ กินข้าวกับปลาเค็มนี่บ่เปลืองนะพี่น้อง กินข้าวกับปลาเค็มปลาแดกเนาะ บ่เปลือง ขอแค่มีผักหลายๆ ส่ำนี้ จีกตอนนี้ก่อน รวมกับข่ากับขิงเนาะ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ปะไปกินอีกเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ เผ็ด กินบักพริกไป กินบักแก้วมังกรต่อบัดนี้ ไผอยากหุ่นดีกินแก้วมังกรเด้อ <laughs> แก้วมังกรนี่กินแล้วขับถ่ายสะดวกเนาะ หวาน บ่ต้องปอกยุ่งยากเนาะ กินคาเปลือกมันเลย กินองุ่นอีกเนาะพี่น้อง องุ่นแช่เย็น องุ่นแช่เย็น โอ้ หล่น หล่น <laughs> หวาน กรอบเนาะ องุ่นเขา อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย